ยังยัง หอมากับผ้าให้หมดเลย
ไม่เป็นไรอย่าไปเสียดาย
มึงเอาขยับมาให้กูทำด้วยดิ
ไม่ต้องทำแล้ว
ไม่ติด
แต่ใครรู้อีก
เก้า
ขอกันไปหน่อย
ไปทำอะไร มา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 เดี๋ยว
ช่วยอังหน่อย ไอ้ตามบอกว่า
แน่น
มึงติดเด้อเตยเลิกทำ ก็แล้วก็ให้ทำคนที่มีหน้าที่ไปทำแค่นี้ จะได้เร็ว เดี๋ยวเก็บไปต่อ เดี๋ยวไปกูมาก่อน ไม่ซื้อ เล่นเล่นเล่นแล้วไม่นี่
สัมมาสัมพุทโธ ธัมมังนามัสสามิ สังฆังนามามิ
นายสัญญาสำเภารองผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรอมวิทยาคม และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ผมนายจิรายุมนตรีวงศ์ ฝ่ายให้กล่าวถึงหลักการและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ประเพณีการไหว้ครูเป็นเอกลักษณ์ทางประเพณีอันดีงามของชาวไทย ที่ศิษย์ให้ความเคารพเทิดทูนคุณครูในฐานะผู้สืบทอดทางมรดกทางวิชาการ พร้อมใจกันปรารถนาตนรับถ่ายทอดวิชาความรู้ รู้เป้าหมายตามที่ตั้งใจไว้ การไหว้ครูจึงเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ต่อผู้มีพระคุณ
วิชาเป็นหนึ่งเลิศประเสริฐศรี ประสบการณ์นั้นเล่าก็เข้าที ยามเมื่อมีครูฝึกเฝ้าตรึกตรอง ยามเมื่อผิดชี้นำตามครรลอง ดั่งแสงทองส่องฟ้าณภาลัย จะพรรณนาให้ครบเป็นการยาก พระคุณมากล้นพ้นเกินกล่าวไข ศิษย์ขอน้อมประนตด้วยดวงใจ เทิดทูนไว้ในพระคุณของครูเอ่ย ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสานวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเอกตเวทิตา อีกวิทยาภา ปัญญาให้เกิดแต่ชาติ ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นะมา มิหัง
เรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น
ตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองครูที่ปรึกษาคุณครูธนาทิพย์ กาญจรัตน์คุณครู
มัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสอง นายชัยกฤษแช่มือ นางสาวแพรวาปรือประ ครูที่ปรึกษา คุณครูกรรณิกาโพธิบุตร คุณครูศิลารักษ์สมเพชร
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากรแล้วก็ ลูกๆนักเรียนกันทอมวิทยาคมทุกคนครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้อง ขอชื่นชมพวกเรานะครับนำโดย สภานักเรียนท่านประธานที่ ช่วยกัน รังสรรค์กิจกรรมที่มีคุณค่า ในวันนี้นะครับ ในฐานะของครู นะครับก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับและก็ มีความสุขมีความยินดี นะครับที่พวกเรา นะครับลูกๆกันทองวิทยาคม นะครับ รู้จักการจัดกิจกรรมที่ รำลึกถึงพระคุณครู นะครับ ในวันไหว้ครูนั้น พวกเราอาจจะได้ฟังเกี่ยวกับอะไรฮะดอกไม้มาแล้วเนาะ นะครับ น่าจะฟังมาเยอะแล้วล่ะพอคงไม่พูดถึง วันนี้ ขอจะพูดถึง คำคำหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าการ ตอบแทนบุญคุณเนาะ นะครับ สำหรับคุณครูแล้ว พวกเรา นะครับ ถ้าเราจะตอบแทนบุญคุณคุณครูนั้น ไม่ต้องทำอะไรให้ครู นะครับ ทำไมครับ แค่พวกเรา ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ทั้งกายวาจาใจ นะครับที่ดี รู้จักปฏิบัติตามกฎระเบียบอยู่ในสังคมได้ พัฒนาตัวเองดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ใฝ่เรียนรู้ นะครับ และมุ่งมั่นที่จะ พัฒนาตัวเองเพื่อประกอบอาชีพ นะครับ รู้จักปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม และท้ายที่สุดก็คือ มีอาชีพการงานที่ หวัง นะครับดำรงชีพอย่างมีความสุข กับเพื่อนร่วมโลก ทั้งอะไรฮะทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ถ้าลูกๆปฏิบัติตัวได้ลักษณะนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณครูแล้ว เห็นไหมฮะเพราะอะไรฮะ เราอาจจะจำได้ตั้งแต่ประถมตั้งแต่อนุบาลว่าคุณครูจะพร่ำสอนให้พวกเราเป็นทำไมฮะ เออเป็นคนดี มีความมุ่งหวังว่าลูกศิษย์ทุกคน นะครับ จะประสบผลสำเร็จ คุณครูแทบไม่เคยเรียกร้องว่า ให้เอาอะไรมาให้คุณครูใช่ไหมครับ แค่คิดถึงแค่ทักทาย เจอกันทักทายแค่นี้ครูก็มีความสุขแล้ว ขออำนวยอวยพรนะครับให้ลูกๆกันทรอมวิทยาคมคณะคุณครู บุคลากรทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็สมความ มุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ สุขภาพแข็งแรง นะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ
เห็นภาพวันนี้แล้วตื้นตันใจแทนเราคือพื้นเรามีความหนักแน่น เรามีความ ตั้งใจที่จะดูแลลูกหลานของเรานะครับ และวันนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าเราก็ได้ความรักจากเขาด้วยเช่นกันการแสดงความรักก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ครูอยากจะบอกว่าภาพเหล่านี้คงจะเป็น มีอะไรอยากจะขอเข้ามาคุณค ครูมีอะไรอยากจะบอกคุณครู ทำได้เต็มที่ครับโอกาสวันนี้เปรียบเสมือนวันแม่วันพ่อเราได้มีโอกาสได้บอกคุณครูความในใจที่เรามีมีความผิดมีอะไรก็แล้วแต่มีความรักความอะไรก็แล้วเชิญครับ ทุกคนฟังเพลงนี้นะคุณครูมอบให้กับพวกเราครับเพลงนี้ครูร้องไม่เป็นหรอกแต่อยากให้พวกเราฟัง ใครมีดอกไม้ เป็นภาพที่น่ารักมากครับ อ่าผู้ชายมาทางนี้เลยครับ เราอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ สองแถว ครับ ครับ เอ่องานสวยมาก เอาทีนี้